สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศด้านหลังเวทีครับ นวนคร ข้างปั๊มปตทนวาครับ
อันนี้แม่ซื้อมาเหรอ แม่ไปซื้อไหน
มีของฝาก
เซฟกระทะเหล็กไหม
ของกินหลายครับวันนี้หอยแครงยักษ์ก็มี
เซฟกระทะเหล็กไหม ป้านะแม่ป้าที่จ่ายกางเกงใช่ไหม
หอยแครงยักษ์แซ่บบ่ไอ้จี
ฮะ
หอยแครงยักษ์
เจ๊ออยนะบอ
เออ
หวาน
หวานบ่ นี่เด็กก็บ่เอาไปกินนี่หูหมูนี่
ซื้อมาให้เจ้า
ใครซื้อ
ยานเจ้าบ่อ้วน
เจ้าบ่
เมียเจ้าคนเหรอเนาะ
อ๋อว่าจะเจ้า
หัวบ่แม่นผัวข่อยแหม
<laughs>
บ่แม่นเอกอันนั้นเอง
มันเอกรัตนาบ่
รัตนาบุรีนี่
เออ ใส่นี่ก็แม่นบ่
มีการกล่าวถึงบุคคลที่สามเกิดขึ้น
ใส่ก็แม่นบ่
ใส่กับแมน
อ๋อ
มันบ่มีหนองเลยว่าสิล่างลงไปกันเกรงใจ
เอาแบ่งนิดนึงก็ได้อะ
นี่ใส่บ่เอาแบ่งบ่
แบ่งแล้ว
บ่ใส่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยหาพ่อได้เนี่ย ปฏิบัติหาไอ้เกรงใจไอ้พ่อ
กำลังเห็นมาไล่ครับ
ไอ้ไอ้พ่อ วันนี้บิ๊กซีกินตังไปทั้งสามหมื่นห้า
ตำบักหุ่งแซ่บบ่
แซ่บ
ตำเมื่อวานนี่บ่
แซ่บก็มาว่าอยู่เนาะ
ตัวที่เก้า
เมื่อวาน
แปด
เมื่อวานบ่เคยแซ่บเนาะ
แม่
ที่แปดมันแปดอยู่แล้ว
ส้มตำแซ่บอุบล
เมื่อวานมันเพิ่นเอาบักพริกหยังใส่ดำๆพริกเผาบ่
สาขา
เพื่อใครล่ะ
พริกเผา
เพื่อใครล่ะ
แปดแปดพันทองไม่เหรอ
นี่เรียกกุ้ง
แยกพันทองไม่เหรอแปด
จ้ะจ้ะ แมนแมน แมนแล้ว
แยกพันทองป่ะแปด
พูดแล้ว ถูกแล้ว
พี่บอลยังงง
หนูพูดเรื่องโทรศัพท์แปดเครื่อง
อ๋อ
อ่ะก็เปลี่ยนแต่เปลี่ยนกับเป็นก็เจ้าเหรอ
หนูก็เลยงง
ถูกแล้ว
เนี่ยของตัวเองกันเล้าแล้วเนี่ยตัว
นี่สดนะ นี่สดปูม้าสดเลย
เออนี่แหละไอ้นี่แหละโทรศัพท์ไหน ไปกินข้าวทำโทรศัพท์หายนอนร้องไห้
ของกินหลายอย่างครับมื้อนี้ ผลไม้ขนมหวาน อันนี้อิหยัง สังขยา บักฮุ่งสุก อาหารทะเลก็มีกุ้ง กุ้งยักษ์
เด็กหญิงเด็กหญิงได้วิ่งเปล่า พานทองอ่ะไปบนอะไรไว้วันนั้นอ่ะ
โลละจักบาทเนี่ย
ไม่ขีด
ที่ฝนตกอ่ะ
แต่ว่าตัวนี้คือสิหยาบ
โอ้ย
ตอนตอนนั้นที่หนูจำได้ว่าที่ฝนแหวกอ่ะ
โอเค มันมีแฝงไงในเหมือนเราบอกว่าแก่ไงก็ไม่รู้ว่า
หนูจะวิ่งรอบสนามเวทีไง
มีหอยแครงนะครับ
เนื้อแน่นนะ
ต้องต้องโทษอะไรนะ
พอกินข้าวแล้วจ้ะ
ข้างในน่ะ พี่ใหญ่ซื้อน้ำให้ลูกหน่อย
หมูหมูย่าง
น้ำมันเย็นไร
ขนมจีนจากพี่วัดศิวดล
มามา
Happy Birthday
แกได้บ่
แกะให้ลูกหน่อย
วันเกิดเพิ่นครับ
แกได้บ่
ได้เหรอ
แกะไม่ได้
เอาหมูมันบ่มีน้ำจิ้มบ่
แกะไม่ได้เลย ไม่ได้
มันเอาช้อนลูก
มันต้องเป็นช้อนแข็ง
บ่แสดงว่ามันลวกบ่ค่อย มันแกะบ่ออก ลวกบ่สุก
ผมซุปเลยแหละ
เราเอาค้อนทุบ
เอาปลายมีดอะมีดอะปลายมีดก็ได้
จะแทงมือ
คือคือเขาเอาปากกินลูกเขาไม่ได้เอามือกิน โอเคนะไม่ต้องกินด้วย เข้าใจ
เลี้ยงกับร่างกายตัวเอง
น้ำจิ้มมันบ่บ่
นี่ค่ะน้ำจิ้ม
บ่ พี่น้องต้องการซื้อบัตรวันที่สามสิบเอ็ดทางมาได้เลยครับทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
แกะอันนี้ไหม
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับซื้อจากใบพี่น้องก็โอนมาสำนันนะครับแล้วก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรมาครับ
แทงหนาได้ไหม
เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ
ยกโตลองโตก็ได้ เล่นเล่นได้หน่อย มันไม่ถูกนะลูกนี่ โลละตั้งสิบขีดนะเนี่ย แกให้เกินมาครึ่งขีดนะเนี่ย
สามสิบเอ็ดธันวาสาวน้อยปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ศิลปินรับเชิญ มาเมื่อใดกะ มีกลุ่มปิดครับ
ใครเก็บอยู่อ่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้มันก็ไม่สดอ่ะตัวนี้มันสุกออกมามันไม่สดอ่ะ ไอตัวสดมันจะไม่ค่อยแกะออก
หอยแครงใหญ่ครับมื้อนี้ หอยยักษ์
แบงมาปีน้ำก็ได้แบงมาปีน้ำก็ได้ก็ใส่
มันมันแล้ว
ว่าเราอ่ะ
ด้านหน้าเวทีกำลังมั่นครับ วันนี้งานใหญ่ครับ เป็นงานแสดงสินค้านำ
นวนครเอ็กซ์โป อะไรวะ
เอาบ่อย
คาวบอย
เอาคาวบอยก็ว่าคาวบอยมีงัวมีหยังนำบ่
คาวบอย
ข้าวบ่อยพี่จะข้าวบ่อยบ่มีห่วง
บ่
มันยังไม่สด
แม่กินปะ
โอ้แองจี้ได้มาไล่ตัวมานี่ มอร์นิ่งก็ได้แองจี้ก็ได้โอ้สุดยอดครับ เอา มอร์นิ่งได้อีกแล้ว แองจี้ได้อีกแล้ว เอายังมันเบิดอีก
ว่า
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้ยมังหมาปังปังยิ่ง
เอา สุดยอดครับวันนี้
เลี้ยงเลี้ยงแบบซี่พ่อด้วยเด้อ
มันไม่มีชื่อเราหรอ
หมาเนี่ย
มันไม่มีชื่อเราเลยเหรอ
จะมีอยู่ในไลฟ์สด
โอ้ยมันนี่หมานเว้ยหมานหมาน
มาด่าเขาเป็นหมาเป็นหมา
หมานหมาน
เอาก็ถึงเลขเลยมาไล่พอดี ซื้อเลขบอกให้ถือเนาะ
โอ้ของหวานคือหลายแต่มื้อนี้ศูนย์รวมเบาหวานตัวนี้
ถือมูได้ด้วย
มื้ออื่นก็ยังอยู่เขตปทุมครับมื้ออื่นคลองหก
ได้ยินเสียงอยู่เสียงอยู่ ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ว่านั่งอยู่ไหนนั่งอยู่ไหน
ข้าวเดียวบ่
ไม่อ้อยมาตั้งแต่แต่รอบไม่อ้อยสี่ตุ่ม
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับ ฝาก
ไหวไม่ออยนั่งรถเมล์กลับบ้าน
ติดตามหน่อยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามครับ บ่ว่าสิเป็นเพจหรือทาง YouTube ครับ
บ้านผมไม่มีรถไฟฟ้า
ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ทักไปก็แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบครับใจเย็นๆเลยครับ เพราะว่ามีจำนวนมากครับ
นี่ของกินเลย
ซอยบ้านผมว่ามันเมืองโรงเรียนมีแต่โรงเรียน
อันนี้ยำรวม
ยำหยังนี่ปลา
สอดสอดให้แน่แม่กุ้ง
อะไรก่อน
เอิ้นหยังยำปลากรอบ
อันนี้ยำรวมพ่อ
บ่
ใช่
นั่นละ มือข่อยข้าวข้าวเหนียวพัง
ข้าว ข้าวเดียวเหมือน
ข้าว
ครับเดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
เราสั่งกาแฟหรอบ่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ